สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
วันนี้วันอังคารจะใส่ชุดอย่างนี้นะคะพี่น้องน้องโบ ไหนดูกระเป๋าสวยหรือเปล่า ว้าวกระเป๋าใครซื้อให้เนาะงามแท้ ไปส่งน้องโบคนเดียวนะ วันนี้น้องแพทไม่สบาย ไปส่งน้องโบนะคะ จะไปส่งน้องโบที่โรงเรียน สาวแพทเพิ่นบ่ได้ ไป อึ๊บอืมเปื้อน ไป ไปโรงเรียนกัน ไปเจอกันตอนเย็น